จ้าถูกบ่ว่าหันนี่ห้วยนำมาฮอดเรือนเลยบัดค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
เอา
เจ้าดีขึ้นไป
บ่นำไหนมาแตะว่านนี่
เตี้ยข่อยบ่อยู่
อืม
นั่งก่อนนั่งก่อนเจ้าไปนั่งพุ่น อันเลขเลขจังไดก็เลขเจ้า
ฝันมืองวดเบิ่งหนึ่งหันแม่นว่า
คนฝันแม่นบ่นั่นจานแสง
แม่นคนฝันแม่นคนฝันมันถึกโลด
เตี้ย
ฝันอัน
ว่าหันนี่เจ้าถูกตัวใด
เขาตู้รถตู้สุรีฝันว่าถือตามไหมหมูจะเห็นหมู่บ้านเลขยี่สิบเอ็ดแหม่
เออ
คันที่เราขี่อยู่นี่
เออขั้นส่งน้ำมันแหม่มาน้ำหาสองมือว่าเห็นแหม่
เออ
วีโก้คันนั้นคันตอนเดียวนั่น
อืม หัวแต่ไม่เห็นแหม่เลยว่าถือเลขละ
เจ้าฝันว่ารถเขาเป็นหยัง
รถเขาไปตลาดเขาเลยต่ำว่าท่าน
เออ
ตัวมันเขาไปซื้อเนื้อในตลาดในในฝันวันนี้มันโมแมนมันสั่นแหล้วรถมึงได้ข้าวไปเด้อรถกัอยู่หันละบ่รับเครื่องขี่ไปรถว่าสั่นบัดนี้เอาไปเอามาออกอีหลีเว้นแหม่โตไปนำอันรถอันงานศพบักหยังลูกพญาช่วย
เออ อืม เตี้ย
ตุวัด
เออ
ตุวาด
ออกเต็มเลยเด้น
ตัวใด
แปดหกสาม
มาส่งหน้า
บัดนี้เจ้าฝันไปบัดเจ้าฝันไป
ฝันแล้ว
ฝันฝันว่าจั่งใดงวดนี้เว้าให้ FC ข้อยฟังแหน่
มัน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 สองอย่างเหรอดิ
เออ
ตั้งแต่มือเล็กออกคุณละ
เออ
ฝันว่าปู่เลือดมาหาไหม
โอ้ปู่เลิศเพิ่นเสียแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเป็นพระอยู่วัดป่าว่าจั่งใดบัดนี้
เออเสียแล้ว เพิ่นมาหางวด งวดนี้เพิ่นมาบอกกันเต็มเนาะ
เออ
ไว้เฮียนนี่อันขุดหลังนี่มันดวดสูงว่าสั่น
เออ
เขาสวมเจ้าตัดลงเลยว่าสั่นตัดลงให้มันได้สี่สิบห้าเส้น มันหกอยู่ประมาณหกสิบเนาะเดียวนี้ว่าสั่น
อืม
ได้ตัดลงสี่สิบห้า
สี่สิบห้า
เออสี่สิบห้าเส้น ก็เลยว่าสิซื้อสี่สี่หาเนี่ยงวดนี้
สี่ห้าผีบอกคนคนบอกขึ้นบ่สี่ห้าสี่หก
บ่ ก็สิเป็นได้คือกันเดี๋ยว
เนาะ
เฮาก็ว่ามันหนักสำนานปานใดเนาะ
สี่สี่สี่ห้าตัวเพราะว่าปู่เพิ่นก็เสียแล้วเนาะ
เออ เอ้าเสียแล้วสิบ่เป็นกเป็นศูนย์บ่
ปู่ แม่นศูนย์สี่หกศูนย์สี่ห้า
อืม
เนาะ
เออ
แต่ว่าปู่เป็นพระที่บัดนี้
เออเพิ่นเป็นพระ
ศูนย์สี่เก้าที่ค่ะท่านผู้ชมแม่นบ่
หกกับ
ต้องเป็นเก่าแม่นบ่
แม่นเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสพร้อม
เออ นั่นล่ะ งวดก่อนเนี่ยเพิ่นไปบอกให้ไปเบิ่งอยู่ต้นตาล
เออ
ทางเขาวัดสามต้นล่ะไปเบิ่งเอาเลยว่าซั่นก็ไปเบิ่งมิดซีรีบ่มีหยังเงียบๆไม่ไปผู้เดียวแม่
อืม
ขออยากได้เลข
ปู่นี่บ่เป็นผู้บอก
เนี่ยเพิ่นมาเข้าฝันเรื่อยดิ
แม่นแม่นบ่หั้นนี่ แม่นแม่นถูกบ่งวดพุ่น
งวดนั้นมันบ่เห็นเลขแม่บ่เห็นเด้เพิ่นบอกว่าอยู่ต้นตาลเหรอว่าซั่น
เตี้ย
ต้นตาลสามต้นน่ะทางเขาอะนะ
โอ
เพิ่นก็ว่าซั่นเราเอาธูปไปจุดแล้วเป็นหยัง
้ อยู่ไส
ทางเขาวัดพุ่นแหล้ว
ทางเข้าวัดเพิ่นว่า
โอ้ข้อยก็ย้านเดะเจ้าก็โตเจ้าก็ไปนำวัดป่าข้างเมรุพร้อมค่ะท่านผู้ชม
อืม ข้างเมียมแหม
เอาเพิ่นบอกเนาะเอาเอาธูปไปจุดเอาเที่ยใดเนาะจั่ง
อืม แต่ว่าอัน
อืม
เก็บขาข้างนั่นไปบ่ได้เนาะมีแต่ตอดเอาดิ
โอ้เจ้าไข้แน่ไปหั้นนี่ค่ะ
ตอดไปเข้าห้องน้ำ ใครแล้วมันยังไงแล้ว
เออ ดีขึ้นแล้วเนาะ มันเซาอันนั้น
โหตะกี้มันเขียวลืมหมดเนาะ
แม่น
บักใหญ่ซ้ำสากม่วง
ดีแล้วบาดนี้ปาดมาสองมื้อพู้นค่ะท่านผู้ชม
เออ
แต่ว่าปู่บอกอั่นปู่บอกว่าให้ไปตัดนี่45เซนติ
มาสองมือไม่เห็น เออเพิ่นว่า มันอยู่ประมาณเดี๋ยวนี้หกสิบ
เออ
ถ้าให้ตัดย่นลงมาให้มันอยู่สี่ห้าบ่ดังสิโอ้ยหูเมียขึ้นมาก็จดไปล้วนแล้วเนาะ
อืม เพิ่นฝันแม่นแหม
เออ
เพิ่นฝันแม่นอยู่แล้วแม่นบ่ปองไทบ้านเราก็ซ่าเพิ่นเดะ
สร้างโอ้ย
โอ้ขอยถือมาหลายงวดอยู่เด้องวดบาง
เออ
งวดบางอันคุ้ยค่ะก็ถือวานสามสี่งวดซ้อนๆมันดิ
อืม โอ้ เสียดายรถพ่อตู้ชุลิเนาะ
เสียดายละงวดมื้อนั้นยังว่าข่อยหัวก็เห็นว่าน
เออ
ข่อยไปนำหารถเพิ่นสองมือพุ่นฮอดบ่อหินพุ่นแต่ว่าไปซื้อน้ำมันท่านมาก็เลยกลับมาก่อน ให้มันเห็นนี่ อาจจะถืออยู่บัก21นี่
โอ้
อยู่ท้ายเลยแม่นเลย21นะ
เลขหนึ่งกับเลขสองอยู่ท้ายเลย
เนี่ย ยังว่างวดนี้คือคือคือเป็นจังซี่ปู่บอกแล้วบานนี้ยังหมู่นั่นยังมาบอกนี่ส่วนมากสิฝันเห็น คือยังอัน
ส่วนมากสิฝันเห็นแต่คนเสียชีวิต
คือยังอันผัว ผัวอันยายนี่แหมผัวผู้มันลงผู้ใหญ่บ้านอยู่เดี๋ยวนี้แหม
เออ
หมู่เดียวกันบ่หมู่
เออๆ
ตุ้ย
เขาตุ้ย
เฒ่าตุ้ย
มาเลยว่าเฮ้ยเฮาอยากกินกล้วยต้อยกล้วย
ใหม่หรือเก่านี่
ไม่งวดนี้
เออ
ต้ต้อยกล้วยลงมาให้แน่ว่าซั่นก็เลยเอาเหลี่ยมไปก่อ
อืม
ไปก่อนี่ขาดแล้วจ้ามันบ่ลง มันยังค้างอยู่การมัน เอาเขี้ยมันแม่ลงมาแม่ว่าซั่นก็เลยเอาลงมา
อืม
มันพอดีลงมา เป็นเหรียญอันคือยังเหรียญอันอันเฮาตะกี้แม่เหรียญนั่น
เหรียญบาทบ่
โบราณ
เออ
มีจอหู
อ๋
จอหูกลางนะ
อ อืม
ก็เลยปีนไปทางนั้น
อืม
มันเป็นสองหน้าเลขมีทั้งสองหน้าเลย
เจ้า เจ้าเห็นเลขบ่คะนี่
เห็น
ตัวใด
ฮ่าฮ่า
เนี่ย
เห็นฮ่าฮ่า
เพิ่นฝันหลายยกนะคะ
ไอ้นั่นเจ้า
เอามันสิมาเป็นถอดๆเลยดิ
นี่ถ้าว่าข้างๆเพิ่นเอาอิฐมานั่งนั่น
ล่าสุดนี่เป็นยังไงก็
เอาบัดสิสรุป ผู้เขียนมาแล้วบาดนี้ผู้เขียนมาแล้ว
เอาเป็นเขียน
เออเขียนเขียน
สายยา
อืม
สายยาเขียน สายไฟเลย
บ่สายยาเจ้าไหม
เอาก็ชื่อเพิ่นเลยเนาะ
เออ
สร้างสม
เฮ้ยเท่านั้นน่ะ
สร้างสม ฝันแม่นเดะสร้างสมฝันแม่น
มันก็เคยถือมาหลายงวดแล้วเนาะ
มาเรือนสองมื้อบ่เห็น มื้อนี้เห็นโอ้
เออก็ยังว่ามันฝันได้เลขฝันนี่ไปเว้าสู่หมู่นั่นฟังกันนะเที่ย
อุตส่าห์มาเรือนหา อืม
แม่น
เพิ่น
FC ได้โชคลาภนำ
ส่งหมานซั่นดอก
อืม
ปีใหม่นำกัน
เพิ่นฝันเห็นปู่ที่เพิ่นเสียเดะเฒ่า อั่น
ปู่เลือดพู้นแหม
ปู่เลิศแหมเฒ่า
ผู้เลิศวัดป่า
บอกเพิ่นไปตัดไม้แหม
อายุเพิ่นเท่าใดซั่นพูดเลย
โอ้ยอายุเพิ่นหลายอยู่เด้อ
ก่อนเพิ่นสิเสีย70ไปแม่สม
สิบ่แปดหลักแปดพุ่นล่ะ
เสียเสีย
บ่
ใกล้มื้อเจ้าสิฝันอีกบ่หรือว่าเจ้าสิฝันต่องวดมันแม่น
ฝันต่องวดมันแม่นอยู่ดิ
อันเปิงเจ้า เตี้ย
เออแล้วก็มันฝันต่องวดมันแม่น
ฟันว่าเพิ่นให้ไปตัดใหม่ติ
ฝันว่าเพิ่นให้ไปตัดไม้
ฝันไอ้ตัดแม่แม่นั่นนั่นคือเฮียน
ตัด
คือศาลาไหม
ตัดดัง ตัดดังมัน
ดังไหม
ตัดจวนมันมัน
เออ เขาเอิ้นจั่วแต่
อืม
ให้
อยู่ศาลาเพิ่น
ย่นลงมา
อืม
อืม
เพราะว่ามันมันสั้นโพดให้ย่นลงมามันสิได้แบน
อืม
สรุปจักหน่อย
นะ อ่าให้อยู่สี่ห้าว่าซั่นเด้
สี่ห้าแม่เฒ่า
ยี่สิบห้าองศา
เออสี่สิบห้าเซนให้ย่นลงมา
ยี่สิบห้าเส้นอืม
ที่เขาเขาหกสิบ
เพิ่นเพิ่นว่าหกสิบอันละอันเดียวนี่อยู่ประมาณหกสิบนี่มัน
ไปเล่าหมดเลย
เออ
สูง
เขาหกสิบ
เป็นเก้าหกสิบดิ
เออมันสูงนี่หกสิบมันสั้น
จาก จากหกศูนย์เป็นสี่สิบห้า
อืม เจ้าเจ้าเขียนสี่สิบห้าคู่กันกับหกสิบโลด
เออ เออ
บัดนี้ค่อย
ผู้อันนี้ของผู้เลิศด้วย
เดี๋ยวต้องสรุปก่อนมันมีอย่างตัวมีอันนี้ของปูโหลดนะ
เออผู้เลิศมีเท่านี้
แม่น
อืม
ปู่เลิศมีสี่สิบห้า
แต่แต่เมื่อเลขออกแล้วดินี่ฝันนี่ย่ำขึ้นมากกับแม่นฝันเลย
บนล่างเลยนี่
เห็นปูเลิศ
อืม
เห็นปูเนาะ
โอ้ยพุทธเจ้าลงซื้อบัน
อืม
เช่นหลวงปู่ผู้ที่
ตอ
ปู
เสียชีวิตมรณภาพไป
อ่า
เออ
แล้ว
เออ
สี่ห้ากับหกศูนย์แม่นบ่
เออ
บัดนี้ข่อยสิตีพร้อมกันกับเพิ่นอีกที่สามตัวบัดนี้
อันนี้หกศูนย์กับสี่ห้า
บัดนี้
แต่แต่มาเขาเข้าพญายเกียบเพิ่นว่าเจ้าเก่าไส
นั่นเห็นบ่
ตัวนี้ พญายเกียบเพิ่นว่าจั่งซี้
จะไปสอนเพิ่นฟังติ
งวดนี้ เออบอกกับพญายเกียบอยู่เบิ่งหนึ่งหั่น
โอ้นั่นก็คักเด้อเนาะปองเนาะ
พ้อกัน โอ้ยพญายเกียบนี่แม่นอยู่เด้อ
พ่อใหญ่เกียบ
เพิ่นจะเอาเก่าใส่
เป็นเป็นแต่ข่อยมีโศกปีใหม่บ่ห้วยมันมีอยู่นะว่าซั่นเด้เพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นเพิ่นข้างๆคิดเด้นี่
เออ
อืม
เบิ่งหน้าโดนเติบเป็นแต่มีอยู่ว่าซั่นเด้
เก้า เฒ่า
หืม
ข้อยเว้ากับเพิ่นอยู่ว่า ปู่ปู่เพิ่นก็เสียแล้ว แต่ว่ามันก็สิเป็น
เก่าคือเพิ่นบ่
เก้าอยู่เดะ
ปู่เลิศเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะ
อืม เพิ่นเสียมันก็มีศูนย์
อ่า
เอาเก้า เก้า อั่น
เก้าสี่ห้าเก้าหกศูนย์
เอา
ซาข้อยซื้อข้อยบ่ซื้อตัวใดข้อยสิเอาเก้าใส่ตัวเดียวก็จบเลย
ใช่ตัวใด
ใส่ทั้งหน้านี่
สี่ห้าบ่
เออใส่สี่ห้านี่
เขียนใหม่ก็ได้เฒ่า
บ่นี่คือสามตัวนี่
เออ
อืม
เก้าสี่ห้า เก้าหกศูนย์ นี่ ตัดเอา
อืม นี่มีเท่านี้แม่นบ่ผู้เลิศ
แม่น บัดนี้เจ้าฝันอันอิหยังก็ว่าหั้นนี่
ฝันอันเฒ่าตุ้ย
ฝันเห็น
เฒ่าตุ้ยผู้ยายกะลิ้นแหม่
อืมเพิ่นเสียอีกเดะเฒ่าผัว
อืม
เพิ่นเสียแล้วเดินี่
เพิ่นน่ะ
แต่แฮ่งว่าไปเล่นนำเลยอยากกล้วยเลยให้เฮาไปต้อยกล้วยให้แม่ตัด
เก้าอีก
เฒ่าตุ้ยแม่
เก้าอีก เออ
บัดเจ้าตัดเท่าใดก็อิหยังก็เจ้าว่า
กล้วยแหมเงินมันตกลงมาหาหาแม่
โอ
มันก็เห็นง่ายๆนึงแม่
้
เก้าหาอีกติ
ไงเอาแม่มันหาสามตัวนี่ก็จบตัว
อะอะ อันนี้ อันนี้
เนาะ
อันนี้ฝันฝันเมื่อไรนี่
ฝันมือก้อนนี่วะ
ฝันฝันต่อ
เออ
อัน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 นี้เลขตั้งแต่คืนเลขออกเล่นต้องงวดนี่
มาอีก ฝันต่องวด
เออ
เลขเอิ้นต้องงวดนี่
ฝันเห็นปูเพิ่นใส่ไปตัดอัน จั่วจากหยังลงติ
อ่า
อืม
ให้มันอันต่ำลงมาอีกเป็นสี่สิบห้าจากหกสิบ
อืม
อ่า
ได้เก้าสี่ห้าเก้าหกศูนย์
ผู้ตีแม่นก็ตีซอยกันก็มันยังสิได้เงิน
อืม
แต่ปีใหม่
ปู่ปู่เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสเพิ่นเสียเด้อค่ะ เพิ่นเพิ่นฝัน
อืม
เอาเขียนอีกตัวหนึ่งให้พี่น้องกัน
ตัวใดเถาะ
ที่ว่าอันล่าสุดนี่เด้
ล่าสุดนี่มันแม่นอันเต่าตุ้ย
กล้วย
กล้วย
กล้วยฮ่าฮ่า
เขา
สิว่าจั่งใดฝันเห็น
คนเสียอีกที
ฝันเห็นผู้เสียชีวิต
มันก็ตกลงมาแค่ เด่นปิ้งลงมาเขาก็
อายุเราเท่าไหร่บุเนี่ยพญาหนึ่งก็ได้
แน่61นี่แม่นบ่ตอนเพิ่นตาย
บ่ เออ
พ่อใหญ่ตุ้ย
เออ พร้อมกันแม่ อันนี้มันก็หก
ตอนตอนเป็นเลขออก61งวดออก61
เออ คนถึงหลายพร้อม
อืม
เอานี่ล่ะ
เออ มีแต่เราบ่ถูก
เนี่ย
นำ
เออ
นำแต่ผู้ตายมันพ่อใหญ่ตุ้ยมันบ่คิดพ้อ
ไอ้เตียน
ตุ้ยสงวย
น้อง
อืม
น้อง
ต้อย
ให้ต้อยกล้วยให้
ไอ้ต้อยกล้วย มันอยู่สูงอยู่แล้วมันบ่กล้วย
อืม
อืม
มันเป็นเงินตกลงมา
โอ้
เงินมันเงิน
โอ้กล้วยแล้วกลายเป็นเงิน
เออเขาไปต่อยตัดเขี้ยมันแหม่
อืม
มันเลยตกปิ้งลงมา ก็เป็นเงินบักน้อยๆแล้วหยิบมาให้
นั่น
เป็นเหรียญหา
มันมาแม่นเหรียญห้า
เป็นเงินหูสตางค์
เงินโบราณน่ะ
รู
เงินมี
เป็นหูอยู่กลางแม่
อยู่กลางแหมเฒ่า
อืม
สตางค์แม่
เออจะคือว่าหาบ่เนี่ย
เอา
เฮ็ดเลขเด้อค่ะ
หงายมาเบิ่งนี่มันมีเลข้ห้าห้าแม่
โอ
อืม
ไงายเบิ่ง
บานนี้เลยพลิกอีกข้างหนึ่งมันเป็นแปดแปดก็แค่นั้น
ไป
เอาเป็นได
เป็นได
มีสองหน้ามีสองอย่าง
โอ้ย เป็นหลายๆแล้ววันนี้
เออ
มันก็สิเป็นหลายๆแล้วบัดนี้
เป็นหลายตัว
หมอเฮาเฮาสิบ่ตีหลายเฮาสิตีเอาแค่นี้
มันเป็นหลายๆวัน
เบิ้ลติ
เออ
เออ ก็หาหาก็
เอ้า 955กับ
หา
สิเอาเอาเก้าใส่อยู่ติตัวตุ้ยนี่
บ่บ่
อ้าว
กล้วยเด้
เอาแม่นฮ่าฮ่ามันไม่หาสามตัวเหรอแม่
กล้วย
เออเอาหาหาก็แปดแปดลงไป
โอ้ เออ55กับ88 เอ้า
เออ
กล้วยหั่นเด้กล้วยมันบ่ตกลงมา
กล้วยมันบ่ตกลงมาแม่ มันยังอยู่เทิงพุ่นแม่
อืม นี่เก่าอยึด
มันเป็นเงินตกลงมา
กล้วยอยึดเหล็กบน
กล้วย กล้วยกล้วยที่อยู่เลขบน
เออ
อืม
เป็นบน
อ๋อ
เขียนเก้าให้เพิ่นแหน่เฒ่าเก้าเลขบน
ตัวตัวนี้เอาเก้าที่ใส่
หึ
ตัวนี้เป็นเก้ามันหาสามตัวพุ่นนี่
ห้าสามตัวพู้นเดะเฒ่า คันแม่นเข้าเพิ่นเข้าผู้เดียวเดะ
โอ้หาสามตัวพุ่นน่ะ
เออ
เออ
ตองห้าวแล้ว
อีก
ต้องหาแม่
แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นแปดแปด
เออ
เซียน
58นำอีก
คันออก55ข้อยนี่เซียนข้อยหงายหลังเลยเดะนี่พ่อใหญ่สม
ไปปราบเซียนเลยบัดนี้
อืม
มันอยากคือสิหงายมันหยุดบ่
บ่มี 555นั่นแหล้ว
มันบ่มีคนตัวนี้จัก
ป๊าด
เอา
เห็นเด็กมาพี่
เฒ่าเขียนเขียนให้เพิ่นแหน่เก้าบน
สรุป
แดงจึ่งครึ่งเลย
เข้าบน
อืม อืม
เก้าศูนย์ห้าเนาะ
เนี่ย
ดีไปหลายแล้วนะ
เว้าไปอีก
ตีไปหลายเสียอืม
มันเปลี่ยนเงิน
ว่าเป็นเก้าเงินเงินเหรียญกลมๆเป็นเก้า
แต่ว่าก็แปลกเด้ฝันเห็นแต่คนเสียชีวิตที่นี่
อ่า เออ
อืม
เก้าศูนย์ห้าซื้อบ่ได้ดอก
ข่อยสิมักเห็นต้องมาหาข่อย
อืม
บ่
เอาอีหลี
นี่เอาบานสรุป
เมื่อเฮียนอันคงคือกัน อันคงนี่ก็มาบอกแล้วดินี่
เตี้ย
ว่ามันธรรมดาดิอันคงนี่
บวชว่าหันบ่
เอองวดที่ว่าก้อนจะมาเฮียน
โอ
อืม
้
บักสามสี่บ่
เออ
นั่นล่ะงวดนั่นล่ะ
เพิ่นมาบอกเจ้าเลยติ
เออ
อุ๊
ได้บ่บัด
อันคงนี่
ย
บ่ไปซื้อหาสามบาทเล็กทีเต็งเป๊ะเลย
แต่ว่าอันปูนี่ปูนี่เว่าออกปากเล่นบ่ว่าจากหกสิบให้เป็นสี่สิบห้าปูบอกเล่นบ่
เออ เออเออ บอกออกมาเต็มๆเลย
อื
อืมปูบอกเลย
ม
เพราะว่า มีหยังตะกี้บักงอนน้อยๆเห็นบ่
อืม
ไปเฮ็ดอยู่วัดเพชรประตูไปหยังไงเพิ่นเอาตู้เสียมไป
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม มักก็ตัดเอานำเพิ่นเนาะ
หลังจากหันมา
ครับ
94
มันก็ตะเวนบายเห็นบ่ในภาษามันมันนั่นดี
95 96
บักงอนยังพูดน้อยๆซ้ำนี่ที่พ่อลูกผู้ใดหยังมามัน
6 0ก็ว่าไปเนาะ
ครับ
เห็น
เออ
เพิ่นอุตส่าห์มาบอกค่ะท่านผู้ชม
ผู้ใดมันก็เฮ็ดนะเล่นน้ำลวดบ่ต้องมาถามกูซั่นดอกผู้หนึงเฝ้าเฮ็ดงานนะ
ตีไปหลายก็สิหลายเนาะ
แม่นฟังไปนำกัน
เฝ้าออกอันประตูมันสิบ่แล้ว
ค่ะ
เพิ่นมาตีเอาไม่ก็ได้แต่ว่า
มีฝันตองหวด
เนาะ
มักแน่น
อืม
อืม
ฟังเอาค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
มาหาสองหนึ่งแล้ว
เอาถ้าถ้าถ้าเจ้าถ้าเจ้าได้คักๆมาย้ำอีกนี่เด้อก็ย้ำอีกแม่นอยู่
นี่ละตัวย่ำข้างแก้วนี่
อืมยับมาแก้ว
มันหลายแล้วเนาะ
ซื้อก็สิซื้อตัวนี้
อืมซื้อแต่ตัวนี้แล้วเพิ่นถูกเลขดู๋ดู๋
ถ้าฝันเห็นปูมาหาอีกแสดงว่าตัวนี้แหละเพิ่นย้ำแล้ว
งวดมึงหนึ่งอันน่ะ
อืม
เพิ่นสิมาอีก
โอ้พ่อใหญ่คงไปบอกเจ้า43เลยบ่
สี่ห้าเอ้ยสามห้าบ้านเลขที่
เออ
แกสินั่งผาสลวงไล่ไหมนั่งขึ้นเตียงหัวอากอากอยู่
อืม
เอารถแต้มหนึ่งติ
อืม
มันลดแต้มหนึ่งเด็ผีบอกหนแหม่
อืม
อ๋อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ
ตัวมันบด หันบ่ลดเนี่ย เอาบักตรงๆเลยใส่เลย
สวัสดีครับ